เอาละครับนี่นะครับเรามีขนมของดีจากเมืองเพชรนะครับมากมายเลยทีเดียวนี่มาดูใกล้ๆนี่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 มีทั้งทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนแล้วก็นี่เลย ขนมหม้อแกงนะฮะของขึ้นชื่อของเมืองเพชรนะครับ ที่ชอบที่สุดนะจริงๆเป็นคนชอบกินอาลัว เราเพิ่งรู้ด้วยว่าอาลัวของเจ้าเนี่ยเขาส่งไปทั่วประเทศที่เรากินอยู่ตั้งนานเนี่ยของเขานี่แหละเจอต้นตอแล้วแกะยากมากเลย มาแล้วจ้า นี่เลย อาลัว เพราะฉะนั้นวันนี้เอากลับบ้านหมดเลยนะ ได้เขาบอกว่าได้
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ